เมื่อใช้ดวงดาวตกเนี่ยในการต่อสู้ครั้งแรกนะครับมันจะเพิ่ม damage ไฟที่ศัตรูทั้งหมดนะครับรับจากคุณเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาทีเออเห็นไหมแรงขึ้นนะครับมันแรงขึ้นมากๆติด cri แทบทุกดอกทุกคนเมื่อทำ damage แบบ critical นะครับมันก็จะเพิ่ม damage skill ทักษะบวกขึ้นไปอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยครับมันจะปล่อยลงมาแบบเนี้ยสี่ครั้งนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมได้รวบรวมข้อมูลนะครับเกี่ยวกับอาชีพเมจมาให้แล้วนะครับคือเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้เอาไปลองปรับใช้กันดูนะอันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าเมจเนี่ยเป็นอาชีพหนึ่งเลยนะที่ช่วงต้นเกมเนี่ย เล่นยากมากๆครับเพราะว่าด้วย damage ของเขาเนี่ยค่อนข้างเบานะแล้วก็การไล่ skill เนี่ยช้ามากๆครับแถม cooldown ยังนานอีกกว่าจะได้ใช้ skill แต่ละทีเนี่ยคือแบบถ้าไม่มีคนแบกนะผมบอกเลยว่ามันโอ้โหหนังชีวิตมากๆครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้บิวมาได้ประมาณหนึ่งแล้วก็คือเวลสี่สิบสองแล้วของก็ทำมาในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำเยอะนะเมื่อเทียบกับดาบนะครับดาบจะทำได้เยอะกว่า status หลักๆเลยนะครับสำหรับอาชีพเมจเนี่ยที่ผมบิวมานะครับก็จะมี เอส พี ดี นะครับก็คือ Speed Attack นะครับแล้วก็ตัวค่า Critical แล้วก็ เอ ที เค นะครับเป็นหลักเลยสายที่ผมบิวมานะเพราะว่าอะไร เอส พี ดี เนี่ยจะช่วยทำให้เรานะครับไล่ skill ได้ไวขึ้นค่าคีเนี่ยมันจะต้องเอาไปคูณกับตัว เอ ที เค นะครับมันก็จะทำให้ตัว damage เนี่ยของเรานะครับรุนแรงมากยิ่งขึ้นผมก็เลยตั้งใจที่จะบิวสาม status นี้มาเป็นหลักเลยแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าการหลอมใหม่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับคือมันมีอยู่ชิ้นหนึ่งเลยทุกคนคือผมเนี่ยหมดไปเป็นหมื่นๆหินนะครับแล้วมันไม่ได้สักทีเนี่ยครับเป็นชิ้นเนี้ยทุกคนหน้ากากครับคือผมพยายามเปลี่ยนค่า dodge ตรงนี้นะครับ เป็นค่า เอ ที เค แต่ว่ามันไม่ได้สักทีเนี่ยออกยากมากๆครับ เอ ที เค เนี่ยแล้วให้ได้คีได้อะไรที่เราต้องการเนี่ยคือมันยากสุดๆไปเลยครับผมก็เลยแบบ โอ้ท้อแท้มากในการหาเนี่ยถ้าผมได้ เอ ที เค มาได้คีมาผมก็หายค่า speed ไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ครบสูตรใช่ปะ ผมก็ต้องมานั่งหาใหม่เว้ยซึ่งหาใหม่มันแบบออกยากมากๆครับ ดูดิ เนี่ยค่า dodge อีกแล้วเห็นปะ ค่าคี ค่า dodge เนี่ยหมดอีกครับคือแบบ บอกเลยว่ามันหายากมากๆเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆทำจริงๆนะสำหรับอาชีพนี้อ่ะอันนี้ก็จะเป็น status ทั้งสาม status ที่ผมเนี่ยพยายามที่จะบิวมาให้เพื่อนๆได้ลองไปปรับใช้กันดูนะครับแล้วก็ในส่วนของที่เป็น skill นะครับ skill เนี่ยผมใช้แบบนี้เลยนะคือผมลองมาหลายแบบมากทุกคนว่าลองเอา skill นู้นมาใส่ skill นี้เอาอันนั้นออกเอานี้เข้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วสุดท้ายแล้วก็คือมาจบที่อันนี้เลยจากที่ผมลองแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเซตที่ผมใช้อยู่เนี่ยครับมันจะทำให้ skill ulti หรือว่า skill call เราเนี่ยออกได้บ่อยขึ้นแล้วก็แรงมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของ skill พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ฟังนะว่าทำไมผมถึงเลือกใช้พวกนี้นะครับก่อนอื่นเลยคือ skill นี้เลย skill ดาวตกนะครับดวงดาวตกเนี่ยตรงนี้นะครับเมื่อเราใช้ skill นะครับ damage ตัวเนี้ยมันจะเป็น damage ไฟนะ สี่ครั้งนะครับเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวรอดูนะครับเนี่ยครับมันจะปล่อยลงมาแบบเนี้ยสี่ครั้งนะอ่ามันก็จะแรงมากๆเท่ากับว่า หนึ่งฮิตเนี่ยสามารถ สร้าง damage ได้ทั้งหมด สี่ damage เลย ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ skill นี้นะครับข้อดีของมันก็คือนี่แหละครับ ซึ่งทุกครั้งที่เราใช้ skill Call นะครับ หรือว่า skill ulti เนี่ย มันก็จะเพิ่ม damage ให้กับ skill นี้ด้วย สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะ ต่อ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งสูงสุดได้ทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ ก็คือมันทับซ้อนกันได้ ห้า ครั้งอ่ะทุกคน เท่ากับว่าเราจะได้ทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ เนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะใช้ skill นี้นะครับ เพราะว่ามันไป combo กับไอตัว skill นี้นั่นเอง นั่นแหละครับ คือสาเหตุที่ผมเลือกใช้ skill นี้ ต่อมานะครับจะเป็น skill ตัวนี้เลย Spell Overload นะครับ ตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันเลยนะครับ เมื่อเราใช้ skill นะครับ เพิ่ม rate critical ของ damage แรกนะครับสำหรับ skill Call แล้วก็ สาม ครั้งถัดไปเนี่ยเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นาน เจ็ด วินาที นี่ก็คืออีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ผมเลือกมาเพราะว่ามัน combo กับไอตัว skill นี้ skill อื่นอ่ะกว่ามันจะใช้อ่ะมันมันนานมาก ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ skill ที่มันจะ combo กับตัวที่เป็น skill ulti แล้วก็ skill ต่อมานะครับ เขตแผดเผาตัวนี้นะครับ เมื่อเราใช้เนี่ยมันจะสร้างเขตแผดเผานะในพื้นที่แล้วก็ทำ damage เท่ากับ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์นะครับของ เอ ที เค ที่เรามี แล้วก็บวกอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับแก่ศัตรูในพื้นที่ทุกๆ สอง วิเป็นเวลา หก วินาที นั่นหมายความว่าใน หนึ่ง skill เนี่ยมันจะสร้างทั้งหมด สามฮิตนะครับอ่าก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากๆ แล้วก็ส่วน skill Call ตรงนี้เนี่ย อันนี้ทุกคนต้องใช้อยู่แล้ว อันนี้ผมก็จะไม่ได้อธิบายเพิ่มนะครับ แล้วก็มาดู passive กันหน่อยแล้วกัน passive ทั้ง ห้า skill เนี่ยผมใช้อะไรบ้างนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวนี้ครับ ไวไฟสูง ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เกิดการระเบิดนะครับ หลังจากการสร้าง damage นะทำให้ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ลูกไฟปะทุเนี่ยหรือว่า ulti ของเรานะครับ ให้เป้าหมายที่อยู่รอบๆด้วย นั่นหมายความว่าอ่าพวก monster ที่อยู่รอบๆเนี้ยก็จะโดนหมดเลยนะครับ ไม่ใช่เป้าหมายเดียวนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับ ในส่วนของ Passive อันที่สองนะครับ หลังจากลูกไฟปะทุทำ damage critical นะครับ ก็คือ ulti ของเราเนี่ยติด cri นะ ในครั้งถัดไปนะครับ มันก็จะเพิ่ม damage ขึ้นอีก สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็บวกอีก เจ็ดสิบ แล้วก็การใช้ลูกไฟนะครับ ทุกๆ ห้า ครั้งอ่ะทำให้รับประกันเลยว่า skill ulti ของเรานะครับ จะติด critical พอมันติด critical เนี่ย มันก็จะไปวน loop ขึ้นข้างบนครับ นั่นก็หมายความว่าทำ damage critical เนี่ยนะครับ การใช้ลูกไฟนะ หลังจากที่ ulti ของเราเนี่ยมันติด cri เนี่ย มันก็จะมาวนเข้าในส่วนของตรงนี้ครับ ก็เนี่ยแหละคือข้อดีนะทุกคน ulti ของเราติด cri ใช่ไหมมันก็บอกว่าในครั้งถัดไปเนี่ยจะเพิ่ม damage ขึ้นอีก สี่สิบเอ็ด นะ นั่นเท่ากับว่า ulti ของเรามันจะแรงขึ้นอีกเว้ยทุกคน แล้วก็พอเราตีตีตีไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะวนกลับมาแล้วก็ขึ้นไปใหม่อย่างเงี้ยทำให้ ulti ของเราเนี่ยมันแรงอยู่ตลอดเวลาเลย ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ skill นี้นะครับ แล้วก็ passive ใน skill ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น passive ตัวนี้ Spark Splash นะครับ เมื่อใช้ skill Call นะครับ มันจะปล่อยประกายไฟ ห้า ครั้งนะครับทำ damage ไฟเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ที่เรามีนะครับ แล้วก็บวกด้วย หนึ่งร้อยสิบสอง อ่า ไปยังเป้าหมายแบบสุ่มนะครับ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ ที่จะสร้างการระเบิด ก่อให้เกิดความเสียหายแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือแบบ skill นี้มันก็จะทำให้ skill Call ของเราเนี่ยมันแรงขึ้นอีกนะครับ skill นี้ครับใกล้ชิดธาตุเนี่ยหลังจากเราใช้ skill ulti ไปแล้วเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ธาตุของ skill Call นั้นๆหมายความว่าถ้าผมใช้ passive นี้เนี่ยเวลาผมใช้ ulti นะครับมันจะเป็นธาตุไฟ นั่นหมายความว่าธาตุไฟมันจะแรงขึ้นอีกนะครับ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นาน สอง วินาที อ่า อันนี้ก็คือสิ่งที่ทุกทุก skill เนี่ยนะครับ มันโยงเข้ามาหาตัวที่เป็น skill ulti ของผมทั้งหมดเลย แล้วก็สุดท้ายนะครับ เป็น passive อันสุดท้ายเลย ทุกๆการโจมตี เก้า ครั้งนะครับ ของ skill damage ที่ธาตุเดียวกับ skill ulti จะเพิ่ม skill core damage ก็คือ damage ของ skill ulti เนี่ยก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับ เนี่ยเห็นไหมถ้าเราใช้ skill ทุก skill นะครับ โยงไปที่ skill เดียวนั่นก็คือ skill core นะครับ หรือว่า skill ulti ของเราเนี่ย มันก็จะส่งผลให้ตัว skill ของเราเนี่ยมันแรงมากๆนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะ cooldown ช้านิดนึงนะครับสำหรับ skill อื่น แต่ว่าเราใช้ skill ulti เนี่ยในการแก้ขัดได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ปั๊บ ปั๊บ อื้อหือ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออเห็นไหมแรงขึ้นนะครับ มันแรงขึ้นมากๆ ติด cri แทบทุกดอกทุกคน นี่เป็นไงผ่านได้ไวมากนะครับสำหรับ mage ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของสัตว์เลี้ยงและสัตว์เลี้ยงเนี่ยหลายๆคนอาจจะเลือกใส่ตามใจชอบนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเปิดมาได้เป็นสุนัขนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากได้สุนัขแล้วมันเปิดยังไม่ได้เนี่ยอย่าลืมนะครับ เวลาเราสุ่มสัตว์นะครับ ในส่วนของ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถการันตีหรือว่าเลือกได้นะ ตรงนี้เราสามารถมาเลือกได้เลยว่าอยากได้ตัวไหน แล้วเราก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับ โอกาสมันจะออกเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เลือกเนี่ยโอกาสมันจะออกน้อยมากๆอ่ะอันนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นสุนัขปีศาจนะครับทำไมผมถึงใช้สุนัขปีศาจสำหรับอาชีพ mage ครับ เมื่อทำ damage แบบ critical นะครับ มันก็จะเพิ่ม damage skill ทักษะบวกขึ้นไปอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท้อนซับกันได้ ถ้าเราทำทั้งสองเงื่อนไขนะ เท่ากับว่ามันก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับสำหรับ skill ที่เราใช้เนี่ย บวกไปอีกตั้ง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะอ่ะแล้วก็ skill พิเศษนะครับของสัตว์เลี้ยงที่ผมใส่เนี่ยผมจะใส่เป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่านี่เลยครับ เวลาในการ survive เพิ่มขึ้น สิบเอ็ด วินาที survive ได้นานขึ้นนะครับ survive คืออะไร survive ก็คือไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยคือ survive ครับ มันก็จะอยู่ได้นานขึ้น แล้วก็ในส่วนของ skill นะครับ skill สัตว์เลี้ยงเนี่ยที่ผมใส่เข้าไปนะครับ ผมจะใส่เป็นตัวนี้ครับ speed บวกหนึ่งร้อย ค่า เอช พี บวก สองพัน อันเนี้ยอันนี้ตรงนี้เนี่ยจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าผมอยากให้มันถึกขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเพิ่ม speed ขึ้นมาอีก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แล้วก็ค่าบล็อกอีก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะเป็น skill นี้ คืออันเนี้ยไม่ตายตัวนะว่าจะใส่อะไร ก็คือไปเลือกใส่กันได้ตามใจชอบเลย มันมีหลากหลาย skill มาก แล้วแต่เพื่อนๆอยากจะเล่นสายไหน แต่อันเนี้ยคือคร่าวๆที่ผมบิวมาให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าเออมันเล่นแบบนี้ก็ได้ ลองนำไปใช้กันดูนะครับ ผมคิดว่าเออแบบนี้ก็โอเคนะ ไม่แย่นะครับ ผมก็ผ่านมาเรื่อยๆได้ skill ก็ค่อนข้างแรงครับ ติดคีบ่อย ติดคีแทบจะทุกครั้งที่ตีเลย อ่ะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นพรสวรรค์นะ พรสวรรค์เนี่ยอ่ะอาจจะอัพแปลกๆหน่อยนะครับ ว่าทำไมถึงผมถึงอัพแบบนี้นะ อันนี้ผมอัพไล่ลงมานะครับ เพื่อจะเอาตรงนี้ครับ นี่เมื่อใช้ดวงดาวตกเนี่ยในการต่อสู้ครั้งแรกนะครับ มันจะเพิ่ม damage ไฟที่ศัตรูทั้งหมดนะครับ รับจากคุณเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยที่ผมอัพมานะครับ ผมจะเอาที่เป็น ค่า speed แล้วก็ เอ ที เค เพิ่มนะครับ หรือว่าจะมาลงตรงนี้ก็ได้เพิ่ม damage ของการใช้ดวงดาวตกเนี่ยในครั้งแรกทุกการต่อสู้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย นะครับ จะอัพตรงนี้ก็ได้นะ ก่อนที่จะลงมาข้างล่างนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเลือกที่จะอัพลงมาข้างล่างก่อนเพื่อจะเอาคลินะครับนี่ค่าคริค่าครินะครับ แล้วก็มาเอาตรงนี้ครับ ในส่วนที่เป็นตรงนี้ หลังจากการเริ่มการต่อสู้ สาม วินาทีเนี่ยลดเวลาการไล่ลงนะครับ ของลูกไฟปะทะหรือว่า ulti ของเราเนี่ยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า มันก็จะทำให้เราใช้ ulti ได้บ่อยขึ้นนะ มันเป็น skill โจมตีเดียวเลยนะครับ ที่มัน cooldown ได้ไวที่สุดผมก็เลยเลือกที่จะมาเอาก่อน แล้วก็เดี๋ยวพอมีแต้มเหลือก็ค่อยไปอัพตรงนี้ก็ได้ครับ หรือใครจะมาอัพสายตรงนี้เพิ่มเลยก็ได้เนี่ย ก็จะมาเอาความเร็วความความถี่ในการโจมตี หรือว่าจะมาอัพพวกนี้ก่อนก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบ ส่วนในสายของตรงนี้เนี่ย ผมเลือกดาบเนี่ย เพราะว่าผมอยากได้นี่ครับ ภายใน ศูนย์จุดห้า วินาทีหลังจากการสร้าง damage โจมตีทั่วไปนะครับ จะเพิ่ม damage ทั้งหมด สี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ นั่นหมายความว่าถ้าผมตีธรรมดาหนึ่งครั้งเนี่ย ภายใน ศูนย์จุดห้า วินาทีเนี่ย ผมก็จะได้ damage ทั้งหมดเพิ่มขึ้นมาอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นี่แหละคือสิ่งที่ผมเลือกมานะครับ แต่ว่าเมจแต่ต้องบอกก่อนนะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เก่งอะไรนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไปเล่นดาบนะ เออ ถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับใครมีสายอื่นที่อยากจะแนะนำหรือว่าไงเนี่ย คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ที่กำลังอยากจะลองเล่นเมจ ก็ลองบิวตามนี้ดูได้นะครับ ส่วนใครอยากเล่นดาบนะครับ ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ผมก็ทำลงให้แล้วนะครับ หรือทำยังไงจะให้เราตีแรงขึ้นเก่งขึ้นนะครับ ใส่ของยังไงเนี่ยในคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ทำไว้ให้หมดแล้ว ลองไปดูได้นะครับในช่องผมหรือว่าจะให้ผมเดี๋ยวผมเนี่ยติดไว้ในตัว ไอ ขวามือข้างบนแล้วกัน เพื่อนๆก็ลองไปดูกันได้นะครับ ในตัว ไอ ขวามือข้างบนตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับ